ขอขอบพระทัยและขอบใจ ท่านทั้งหลาย เป็นอย่างยิ่ง ที่มีไมตรีจิต พรั่งพร้อมกัน มาให้พร วันเกิด รวมทั้ง ให้ คำมั่นสัญญา โดยประการต่างๆ ข้าพเจ้าขอ สนองตอบพร และไมตรีจิต ทั้งนั้น ด้วยใจจริงเช่นกัน ท่านทั้งหลาย ในปี ในที่นี้ ผู้อยู่ในตำแหน่ง หน้าที่สำคัญ ทั้งฝ่ายพลเรือน และทหาร ย่อมทราบแก่ใจอยู่ว่า ทั่วกันว่า ความมั่นคงของประเทศชาตินั้น จะเกิด มีขึ้นได้ ก็ด้วย ประชาชน ในชาติ อยู่ดี มีสุข ไม่มีทุกข์ ยากเข็ญ ดังนั้น การ ใด ที่ เป็นความทุกข์ เดือดร้อนของประชาชน ทุกคน ทุกฝ่าย จึงต้อง ถือ เป็นหน้าที่ ที่จะต้อง ร่วมมือกัน ปฏิบัติ แก้ไข ให้เต็มกำลัง โดยเฉพาะขณะนี้ ประชาชนกำลังเดือดร้อนลำบากจากน้ำท่วม จึงชอบ ที่ จะร่วมมือกัน ปัดเป่า แก้ไข ให้ผ่านพ้นไป โดยเร็ว และ จัดทำโครงการ บริหารจัดการ น้ำอย่าง ยั่งยืน อย่างเช่น โครงการต่างๆที่เคยพูดไปนั้น ก็เป็นการ แนะนำ ไม่ให้ สั่งการ แต่ถ้าเป็น ปรึกษากัน แล้ว เห็นว่าเป็นประโยชน์ คุ้มค่า และทำได้ ก็ทำ ข้อสำคัญ จะต้อง ไม่ขัดแย้ง แตกแยกกัน หากจะต้อง ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกัน เพื่อให้งานที่ ทำบรรลุ ผลที่ มีประโยชน์ คือความผาสุกของประชาชน และความ มั่นคง ปลอดภัย ของประเทศชาติ ขอ อำนาจ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงคุ้มครอง รักษาท่านให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย และอำนวยความสุขความเจริญ ให้แก่ท่านทั่วกัน
กองทหารเกียรติยศ ตรงหน้า ระวัง วันทยา พุทธ